หลวงพ่อเปี่ยมอินทสุวรรณโน อดีตเจ้าอาวาสวัดทุ่งหลวง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ของลุ่มน้ำตาปีอีกรูปหนึ่งนะคะ ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะแต่นี้เราไม่ทราบเหมือนกันนะว่าสร้างเมื่อพ.ศ.ใดค่ะ เพราะว่าผู้สวมใส่บอกว่า เก็บได้นะคะ หล่นอยู่ในบริเวณสวนยางนะคะ ที่เข้าไปกรีดยางแล้วก็เจอแหวนก็ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างมากนะคะ ก็เลยนำมาสวมใส่อยู่ตลอด จะเห็นได้ชัดนะคะว่าด้านในนะคะ จะมียัน เป็นอักขระนะคะ ต่างๆ แล้วก็เขียนไว้ด้านข้างนะคะ พ่อท่านเปี่ยมนี่นะคะ เป็นพระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งนะคะ ที่ชาวอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากค่ะ เพราะท่านมีพุทธคุณนะคะ ใครที่ได้สวมใส่เหรียญของท่านนี้จะมีความเป็นสิริมงคลสูงนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากหลายๆเหตุการณ์ค่ะ